แล้วเดี๋ยวเรามาดูไฟสเกลที่ท่อไอพ่นนะครับ นี่นะครับ เวลาเราเร่งนะครับ เกียร์ดอหน้าเปิดก่อนแล้วค่อยหุบนะครับ อาวุธยุทโธปกรณ์นะครับผมขีปนาวุธต่างๆ ระเบิดต่างๆนะครับ มันเป็นความสมจริงนะครับ super scale นะครับผมเนี่ยพวกนี้นะครับ ติดตั้งให้หมดแล้วนะครับผมทุกดวงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองแอร์เบรกกันนะครับนะครับ นี่นะครับตั้งเป็น slow แล้วนะครับ เมื่อเราดีดสวิตช์ flap นะครับ สังเกต flap นะครับอ่ามันก็จะเหมือนจริงมากขึ้นนะครับ เหมือนมีไฮดรอลิกทั้งตอนขาขึ้นขาลงนะครับ ผมตั้งให้เรียบร้อยสวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวคนรัก อาร์ ซี ทุกท่าน ผมพจน์ N สาม F นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับเราจะมาแกะกล่อง F สิบห้า ดักแฟน เก้าสิบ มิลนะครับผม อันนี้เป็นชุดครบเลยนะครับ รีโมทนะครับ ของ เอฟ อาร์ Sky นะครับผมนี่นะครับ แล้วก็ Receive เป็นระบบ Duo นะครับ ก็คือมีคลื่น เก้าร้อย แล้วก็คลื่น สองจุดสี่ กิกอยู่ในตัวนะครับ ส่วนนี้เป็นไฟแต่งท่อไอพ่นนะครับผม ท่อไอพ่นของตัวลำเครื่องบินนะครับ นี่นะครับ วิทยุเป็นตัวนี้เลยนะครับ หล่อๆนะครับผม เอ็กซ์ สิบแปด นะครับ นี่โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกัน นี่นะครับ แกะกล่องออกมาแล้วก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราก็จะประกอบทีละชิ้นนะครับ เป็นตัวลำแล้วก็ติดตั้งชุดไฟแต่งลงไปนะครับผม แล้วค่อยทดสอบใช้งานแล้วก็บายเข้ากับรีโมทเซตค่าต่างๆนะครับ เพราะว่ามี retract มี flap นะครับผม โอเคครับ สวยงามมากนะครับผม ค่ายฟรีวิงนะครับ นี่นะครับ F สิบห้า ขนาด เก้าสิบ มิลครับ ดักแฟน ครับผม นี่นะครับ ก็อันนี้ก็เริ่ม test retract แล้วนะครับ ล้อหุบกลางนะครับผม โอเคครับ retract ทำงานนะครับ เดี๋ยวก็ประกอบตัวลำทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ก็ไล่สายอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แล้วก็เจ้าของลำนะครับ ขอให้ใส่ท่อไอพ่นนะครับ สว่างตามคันเร่งนะครับ เป็นไฟสเกลนะครับผม เวลาเราเร่งท่อไอพ่นก็จะมีไฟสว่างออกมาเหมือนของจริงนะครับ ก็จัดการให้เรียบร้อยแล้วครับ ไล่สายรื้อชุดท้องออกมานะครับ ก็โอเคครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวประกอบตัวลำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทดสอบการทำงานหล่อๆกันอีกที ครับผมวันนี้ก็มีงานต้องแก้ไขนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าทางโรงงานติดตั้งมาไม่ดีนะครับ ตุ๊กตาเขาหลุดออกจากที่นั่งนะครับผม กลิ้งนอนหัวทิ่มเลยนะครับผม ก็ต้องรื้อออกมาทำการแก้ไขให้ถูกต้องนะครับ โอเคครับ ครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ไฟสเกลทุกจุดทำงานนะครับ ไฟสเกลที่ล้อนี่นะครับนี่แล้วเดี๋ยวเรามาดูไฟสเกลที่ท่อไอพ่นนะครับ นี่นะครับ เวลาเราเร่งนะครับ เห็นไหมครับ มันจะสว่างตามคันเร่งนะครับ สมจริงมากครับผม แล้วก็ไฟสว่างมากด้วยนะครับ พอนี้เขาออกแบบมาสำหรับใส่ดักแฟนโดยตรงเลยนะครับผม ต่อมามาดูหุบล้อนะครับ นี่ครับ เกียร์ดอทำงานนะครับ เกียร์ดอหน้าเปิดก่อนแล้วค่อยหุบ หุบล้อเสร็จก็ดีเลย์แล้วก็เกียร์ดอทั้งสาม ประตูก็จะปิดพร้อมกันนะครับ อ่า คราวนี้เปิดนะครับ อ่า เดี๋ยวก่อนนะครับ อันนี้คือนะครับ อาวุธยุทโธปกรณ์นะครับผม ขีปนาวุธต่างๆ ระเบิดต่างๆนะครับ ชุดหนึ่งนะครับ ชุดหนึ่งมีสามลูกนะครับผม ลูกเล็กทางขวามือ ลูกกลางทางซ้าย แล้วก็ลูกใหญ่นะครับ นี่นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ นี่คือความสวยงามของสเกลนะครับผม อ่ะ ต่อไปนะครับ เรามากางล้อนะครับผม พอเราใช้ดิดสวิตช์นะครับ เกียร์ดอก็จะเปิดก่อน แล้วล้อก็ค่อยออกมานะครับ อ่า ล้อหน้าเขาจะพิเศษหน่อยเขาจะมีเกียร์ดอปิดอีกทีหนึ่ง อ่า โอเคครับ ล้อหน้าเขาจะต่างจากล้อหลังนะครับ เกียร์ดอก็ทำงานต่างกัน คนละโปรแกรมนะครับผม นี่ครับ ท่องดงามมาก งดงามมากนะครับผม โอ้โห เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ สวยมากครับผม F สิบห้า ครับ นี่นะครับผม Super Scale จัดไปนะครับ ตัวนี้เจ้าของสั่งเป็นตัวท็อปมาเลยนะครับ ก็คือเอาอาวุธมาครบเลยนะครับผม แล้วก็ชุดไฟตัวท็อปนะครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ ชิ้นส่วนสเกลนะครับ ที่เขาให้มาแล้วก็ติดตั้งกันทุกจุดเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับผม เนี่ยเล็กๆน้อยๆแหลมๆอย่างเงี้ย ต้องติดตั้งหมดนะครับผม อ่า มันเป็นความสมจริงนะครับ Super Scale นะครับผมเนี่ย พวกนี้นะครับ ติดตั้งให้หมดแล้วนะครับผม งามมากๆครับ เนี่ย ครีบเล็กๆพวกนี้ ครีบเล็กๆพวกนี้เป็นสเกลหมดเลยครับ โอเคครับผม เดี๋ยวก็มาทดลองการทำงานของชุดไฟต่างๆกันได้นะครับ ลำนี้มีแอร์เบรกด้วยนะครับ หล่อมากๆ ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ชุดไฟทำงานปกติทุกอย่างนะครับผม จุดไหนที่ต้องแก้ไขก็แก้ให้หมดแล้วนะครับ ตุ๊กตานักบินนะครับ ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ แม่เหล็กตรงนี้ที่หลุดนะครับ ใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคครับ ที่เหลือนะครับ อันดับสุดท้ายเลยก็คือ detail นะครับผม นี่นะครับ ที่จะ ติดไปบนตัวลำนะครับ ก็เป็นอันเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันนะครับ ครับผม นี่นะครับ ก็ ติดหมดเรียบร้อยนะครับ ไม่มีเหลือนะครับผม เพื่อความสวยงามนะครับ detail ต่างๆ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมครับ ด้านข้างด้วยนะครับ ด้านข้างก็ติด โอเคครับ งดงามครับ ครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ไฟสเกลทำงานทุกดวงนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง air brake กันนะครับ นะครับ อ่า โอเคครับผม นี่นะครับ air brake ทำงานปกตินะครับ ปิด โอเคครับ อันนี้ flap นะครับ อ่า นี่นะครับผม flap นี้เดี๋ยวผมจะลองปรับให้เป็น slow ดูนะครับ ให้มันเป็นเหมือนไฮดรอลิกนะครับ พอดีดเสร็จปุ๊บให้มันค่อยๆลงค่อยๆขึ้น นะครับผม เดี๋ยวนี้เรามาดู ท่อไอพ่นนะครับ แต่ผมต้องจับ เดี๋ยวถนัดเพราะผมถ่ายคนเดียวอ่ะ ก็เร่งได้ประมาณเท่านี้นะครับ เพราะมือหนึ่งผมต้องเร่งอีกมือนึงต้องจับกล้องนะครับ ตัวลำมันเดินไปข้างหน้า โอเคครับผม สวยงามมากครับ ครับผมนี่นะครับ flap นะครับ เดี๋ยวเพิ่มแสงหน่อย เพราะว่ามันมีไฟจากตัวไฟสเกลนะครับ จึงทำให้มือถือ drop แสงลงมา นี่นะครับ ตั้งเป็น slow แล้วนะครับ เมื่อเราดีดสวิตช์ flap นะครับ สังเกต flap นะครับ อ่า มันก็จะเหมือนจริงมากขึ้นนะครับ เหมือนมีไฮดรอลิกทั้งตอนขาขึ้นขาลงนะครับ ผมตั้งให้เรียบร้อย อ่า ทั้งสองข้างนะครับ เดี๋ยวดีดให้ดู อ่า จะทำให้ช้ากว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ผมว่าประมาณนี้เหมาะสมละ โอเคครับ สมจริงหล่อนะครับผม สมฉายา super scale นะครับ อันนี้เป็นงาน super scale เลยนะครับ อาวุธสวยงามครบ นี่ครับผมก็ setting อะไรทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ ประกอบแล้วลง detail อะไรแล้วนะครับ เช็คระบบไฟทุกอย่างเรียบร้อย คราวนี้มาดูที่รีโมทนะครับ สวิตช์นี้นะครับ ดีดนะครับ เพื่อตัดคันเร่งนะครับ ครับ เร่งไม่ออกนะครับ ถ้าดีดสวิตช์นี้ลงก็ เร่งออกนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เป็นควบคุม air brake นะครับ
อ้าวไม่
นี่นะครับ นี่
มันโฟกัส
ไม่เป็นไรก็โฟกัสที่ตัวลำก็ได้ ส่วนอันนี้เป็น retract นะครับ ดึงลง retract จะหุบนะครับ ดันขึ้น retract จะกาง ส่วนนี้เป็น flap นะครับ สวิตช์นี้ดีดหนึ่งจังหวะ เป็น flap หนึ่ง นะครับ ถ้าจะลงสุดก็ดีดอีกทีหนึ่งเป็น flap สองนะครับ แต่ใช้แค่จังหวะเดียวก็พอแล้วครับ เพียงพอที่จะขึ้นลงแล้วครับผม โอเคครับ ก็เดี๋ยวมาดูท่อไอพ่นนะครับ อันนี้นะครับ นี่นะครับ ท่อสวยมากๆเลย F สิบห้า เวลาเราเร่งนะครับ ก็จะมีไฟออกมาที่ท่อ จะจับลำไว้
เห็นเห็น
จะสังเกตนะครับว่าจะสังเกตนะครับว่าเวลาเร่งก็จะยิ่งสว่าง
โคตรแรง
เวลาเบาก็จะยิ่งนะครับ เบาลงเบาลงเบาลงเหมือนจริงนะครับผม โอเค เดี๋ยวลองแท็กซี่ล้อดูนะครับ ทำงานเรียบร้อยครับผม ทำงานเรียบร้อยครับ นี่นะครับ โอเคครับผมเรียบร้อยครับที่เหลือเดี๋ยวรอเจ้าของมารับนะครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการทดสอบทั้งหมดนะครับผมนี่นะครับงาน Super Scale นะครับทุกอย่างก็จะจะเหมือนจากลำจริงหมดเลยนะครับแค่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็เหมือนนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับ ว่าข้างนี้จะใหญ่นะครับข้างนี้จะเล็กก็คือจะเหมือนของจริงนะครับผม ทุกอย่างเลยคีบเล็กๆอะไรพวกนี้กระทั่งเนี่ย พินแหลมๆอันเนี้ยก็สเกลนะครับผมเล็กๆจิ๊ดเดียวนะครับเขาก็ทำมาให้เราใส่นะครับซึ่งสวยงามมากนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรอบลำกันนะครับ โดยเฉพาะท่อไอพ่นของ F สิบห้า นะครับสวยมาก นี่งดงามครับ ดัก เก้าสิบ มิลนะครับผมตัวกระบอกดักนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับ งานดีมาก ค่ายฟรีวิงครับผมงานโฟมฉีด อี พี โอ ทนทนสวยๆ สเกลสเกลครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ